สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้หนูนามีรถสวยๆราคาดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มที่กระจังหน้าแบบโครเมียมเลยนะคะ มีตราสัญลักษณ์โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ออกแบบได้โค้งมนนะคะ เข้ากับรูปลักษณ์ของตัวรถนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะคะ สวยมากๆค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับนะคะจะเป็นโครเมียมสลับกับสีของตัวรถนะคะ เส้นคมของตัวรถนะคะ รอยต่อนะคะยังคมเหมือนเดิมนะคะ แสดงว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนด้านข้างมานะคะ ไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะคะ ไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบได้โฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้ากับรูปร่างของตัวรถนะคะ สวยๆกันเลยค่ะ สภาพภายนอกรอบๆคันนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ใครได้ไปนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มมากๆ คันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าภายในมีอะไรกันบ้าง ภายในนะคะจะเป็นเบาะสีครีมนะคะ สลับกับสีของตัวรถที่เป็นโทนสีดำนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ แอร์ปรับมือ manual ค่ะ วิทยุระบบ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ ให้สองจุดนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้าค่ะ เบาะด้านฝั่งคนขับนะคะ ปรับระดับขึ้นลงได้ค่ะ ส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ ไม่แคบนะคะ นั่งนะคะ เข่าไม่มีติดเบาะค่ะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงนะคะ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ คานเป็นคานเดิมนะคะ น็อตไม่มีรอยขันนะคะ อุปกรณ์เดิมๆทั้งคันนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมค่ะ บ่งบอกให้เห็นเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota Altis คันนี้ คันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงโทรเข้ามาปรึกษาหนูนาได้เลยนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด นะคะ หรือเข้ามาดูรถจริงและพบหนูนาได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูนาฝากกดไลค์ Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ